อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี่คลิปนี้บ่ได้มากินสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ่ได้มากินสู่เบิ่งจ้ะเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง สายไมค์ของมันของ เดี๋ยวมันจะขาด สิมาอีหยังว่าติสิมาแชร์ประสบการณ์สิมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอาการของคนเป็นโรคเบาหวานสู่ฟัง ก็บ่ได้เว้าเรื่องคนอื่นดอกพี่น้องเว้าเรื่องพ่อบ้านข้อยนี่ล่ะเรื่องพ่อใหญ่อ้วน สิมาแชร์ประสบการณ์ก่อนเลาสิรู้จักว่าเลาเป็นโรคเบาหวาน ตอนนั้นตรวจพ้อที่แรกนั่นประมาณอายุเลา55 54ย่าง55ต้องเว้าก่อนอื่นพ่อใหญ่อ้วนนั่นพี่น้องเลามักกินของมันของหวาน ผักนี่เลาสิบ่ค่อยกินแล้วเลาสิมักกินแต่ของมันๆหวานๆพี่น้องเอ้ยแกงกะทิแกงเขียวหวานแกงเผ็ด จำพวกผัดกะเพราผัดกะเพราก็บ่แม่นกะเพราซื่อเดะบัดนี้กะเพราต้องมีไข่ดาว มีไข่ดาวด้วยนะคะ อาหารโปรดอีกอย่างหนึ่งที่เลามักคือไข่เจียวพี่น้องไข่เจียวนี่โอ๊ยกินได้ทุกมื้อก็แฮ่งดีพี่น้องแต่ที่นี่ไข่เจียวแล้วคันสมมุติว่าเจียวนี่เลาก็เจียวเช้าเจียวแลงนะพี่น้องบ่แม่นว่าสิ เขาให้กินมื้อละ2ฟองกินวันละ2ฟองใช่ไหมแต่คนอายุหลายแล้วแต่บ่แม่นพี่น้องห่างมื้อก็4หน่วย5หน่วยก็มีเลากินนั่น แล้วทีนี้เวลาเลากิน เลาก็อดเจ้าของบ่ได้พี่น้องคันเฮารู้สึกว่าอิ่มเฮาสิ เซากินแม่นบ่ คันเลาอิ่ม คันสมมุติเลาอิ่มแล้วนั่นถ้ากับข้าวยังบ่เบิดจั่งซี้ เลาสิกินให้มันเบิดพี่น้องเลาเป็นคนเสียดายของเลาเป็นคนเสียดายกับข้าว ถ้าเหลือน่ะเลาเสียดายพี่น้องเลาสิเป็นคนจั่งซี้ ผักเลาสิบ่ค่อยกินเด้ออันนี้เว้าสู่ฟังอันนี้บ่ได้เว้าพื้นผัวเด้อพี่น้องมาเกริ่นสู่ฟังบ่ได้ มีเจตนาอิหยังบ่ได้คิดอิหยังพี่น้องเอ้ยมาเว้าเป็นวิทยาทานห่าเทื่อผู้ลางคนเพิ่นบ่รู้จักผู้ลางคนก็อาจสิเป็นก็ได้เด้พี่น้องเบาหวานนี่บางคนก็แบบ บ่รู้เจ้าของบ่ได้สังเกตเจ้าของว่าเจ้าของเป็นบ่จั่งซี้นะ บาดนี้เริ่มแรกแรกเลยสิเว้าสู่ฟัง น้ำหนักเลาลดพ่อใหญ่อ้วนน่ะนะข้อยก็บ่รู้ว่าอาการของผู้อื่นเขาสิเป็นจั่งใดแต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนเด้อข้อยสิเว้าเรื่องพ่อใหญ่อ้วนผู้เดียวเลย น้ำหนักเลาลดพี่น้อง น้ำหนักเลาลดลงฮวบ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 แล้วข้อยเหลียวเบิ่งหน้าเลาเลาเป็นตาเมื่อยแหมข้อยก็เลยสังเกตว่าเอ้าพ่อใหญ่อ้วนเจ้าเป็นหยังเจ้าคือเป็นตาเมื่อยแท้ ข้อยถามเลา จักช่วงนี้เจ้าเป็นจั่งใดว่าซั้น เมื่อยๆว่าซั้นว่าเลาว่า ถูกแดดถูกหยังจั่งซี้น่ะเวลาเลาก็เฮ็ดงานเนาะ เมื่อยคันเหงื่อออกหลายๆน่ะโอ๊ยหายใจนำก็บ่ทันข้อยก็เลยคุมเลาไปตรวจสุขภาพ เลาก็บ่ยอมสิไปเพราะอยู่เลาย้านหมอพี่น้องเลาย้านหมอคุมเลาจั่งใด เลาก็บ่ไปข้อยก็สังเกตเลาเดะเลาสิบ่สังเกตเจ้าของเลยแต่ว่าข้อยสังเกตเลา เวลาเลาเข้าห้องน้ำเลาไปเหี่ยว เลาไปเข้าห้องน้ำเลาไปเหี่ยวจั่งซี้ช่วงหลังๆมาที่น้ำหนักเลาลดนั่นล่ะข้อยซอมหั้นนะข้อยคิดในใจแล้วว่าจั่งใดเลาก็เป็นแท้ๆเลยเบาหวานข้อยซอมเลาข้อยซอมอาการผัวเจ้าของค่ะ เลาไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำ เหี่ยวเลาเหี่ยวไว้โอ๊ยยุง <laughs> เลาไปเข้าห้องน้ำเยี่ยวไว้ มดมันมาไต่พี่น้อง มดดำเพราะว่าเรือนข้อยข้างเรือนข้อยน่ะ มดดำมันสิหลายหลายพี่น้องเพราะว่าข้างเรือนข้อยต้นไม้หลายตอนนั้นน่ะตอนนั้นบ่ทันได้ตัด ต้นไม้บ่ทันได้เฮ็ดหยังออกบ่ทันได้แปลน หลายมดดำบ่แม่นมดดำมดคันเคียวเดะพี่น้องบ่แม่นมดคันเคียวเดะมดดำ ตัวดำๆแข็งๆอะนะที่มันกัดเจ็บๆนั่นน่ะ มันมาตอมพี่น้องเอ๋ยตอมเต็มเหี่ยวข้อยจนตกใจป๊าดข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ เหี่ยวหยังก็สิมามดตอมแม่นแท้ๆเลยบาดนี้ข้อยว่า มดดำนั่นแหมพี่น้องเต็มเหี่ยวเลาอยู่ แบบว่า โทษเด้อจ้าคันเหี่ยวแล้วมันเด็นไปทางใดจั่งซี้แหม มดก็ตามไปเจาะนั่นแหมสมมุติเหี่ยวมันเด็นไปถูกผนังห้องนอกห้องน้ำจั่งซี้น่ะ มันก็นำไปเจาะพี่น้องเอ้ยข้อยจนตกใจบ่ได้บ่ได้แล้วบาดนี้ซั้นดอกข้อยคุมเลาเลยพี่น้อง คุมเลาไปหาหมอ ไปตรวจ ส่วนเลาก็เมื่อยแรงเลาก็เลยลางาน2มื้อเลาเมื่อยแรง ช่วงลางาน2มื้อข้อยก็เลยคุมเลาไปตรวจ พ้ออีหลีก็ยังว่าพี่น้อง เลาเป็นเบาหวานก็ยังว่าน้ำตาลเลาขึ้น300 300 400พู้นน้ำตาลอยู่ในอั่นเลานั่น400บาดนี้พอตรวจเบาหวานตรวจอิหยังแล้วแล้วเขาเจ้าก็ตรวจไขมันอิหยังนำคือตรวจทุกอย่าง ไขมันเลาก็200กว่า ไขมันเลา230น้ำตาลเกือบ400พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้ เลาแบบ เวลาเลาหิวข้าวเลาก็สิเป็นสั่นๆน่ะแหมแบบ สั่นข้อยก็บอกบ่ถูก คือจั่งหิวหลายหลายนี่แหมคือจั่งใจสิขาดนี่ยุงก็กัดเดะเดี๋ยวนี้บ่ได้เปิดพัดลมเพราะว่าคันเปิดพัดลมแล้วเสียงพัดลมมันสิเข้าแต่นี่ก็เสียงรถเข้าอยู่เดะพี่น้องมานั่งเฝ้าร้าน เสียงรถผ่านไปผ่านมามันก็เข้าเวลาข้อยกินข้าวกินน้ำอิหยังทั้งหลายทั้งปวงจั่งใดก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ หั้นล่ะไปตรวจก็ยังพ้อก็ยังว่าเป็นเบาหวาน บาดทีนี้ก็คลำการอยู่การกินเดะบัดนี้เลาเป็นคนกินหลายบัดนี้พี่น้องเอ้ยคุมยากพี่น้อง เลาเป็นคนกินหลายแล้วเลาเป็นคนบ่มักกินผักน่ะแหม คุมยากข้อยละปวดหัวโอ๊ยเลาอารมณ์เสียว่าซั้น คันเลากินข้าวบ่อิ่มสมมุติว่าตักข้าวให้เลาทัพพีหนึ่งจั่งซี้คันเลากินข้าวบ่อิ่มเลาสิเป็นหมุดหมัดหงุดหงิดเดะเพราะว่าคนเคยกินหลายแบบว่าเคยกินของมันมัน อิหยังที่มันหวานหวานมันมันเลามักแล้วมาห้ามมื้อหนึ่งอยู่อยู่มาห้ามเลาบ่ให้เลากินจั่งซี้แหม ข้อยก็คิดเหลือโตนอยู่แต่ว่าก็ต้องทำตามปฏิบัติตัวตามหมอเดะมันก็ต้องเฮ็ดตามหมอคุณหมอสั่งมามันก็ต้องเฮ็ดคันว่าซั้นน้ำตาลบ่ลดพี่น้องเอ้ยคันน้ำตาลบ่ลดก็ยากอีกมันสิยากไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้อง นี่ล่ะอันนี้ก็มาเว้าสู่ฟังแต่ว่าก็สิมีอาการต่อไปอยู่เดะพี่น้องเดี๋ยวสิมี EP 1 2 3ไปก็สิมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังเรื่อยๆอันนี้มาเว้าเป็นวิทยาทานสู่ฟังซื่อๆจ้าอาการเริ่มแรก การเริ่มแรกของพ่อใหญ่อ้วนที่เลารู้ตัวว่าเลาเป็นเบาหวานจ้า อันนี้มาอาการข้างต้น ข้อยก็บ่รู้ว่าคนอื่นเขาเจ้าสิเป็นแบบเดียวกันบ่ บางคนก็สิมีอาการแตกต่างกันไปตามร่างกายตามสภาพอายุพี่น้อง แต่ว่าทางที่ดีที่สุด คันสมมุติว่า คุณหมอเพิ่นว่าคันมีกรรมพันธุ์ พ่อแม่เป็นจั่งซี้นะ ลูกก็มีสิทธิ์สิเป็นว่าซั้นว่า หมอเพิ่นบอกว่า จั่งข้อยจั่งซี้นะ ข้อยก็ไปตรวจเรื่อยๆอยู่เดะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอีแม่ข้อยเลาก็เป็นเบาหวานพี่น้องเอ้ย มื้อลุนมาสิมาเว้าเป็นคลิปเป็นคลิปสู่ฟังไป อีแม่ข้อยก็เป็นเบาหวาน พ่อใหญ่อ้วน คือรอบข้างข้อยละมีแต่โรคเบาหวาน ก็ยังว่าข้อยก็ไปตรวจอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าข้อยก็ย้านคือกันพี่น้อง เพราะว่าแม่ข้อยเป็น บัดนี้ญาติทางแม่ข้อยก็เป็นกันหลายคนอยู่ เป็นเบาหวานเป็นกันหลายคนอยู่ เจ้าของก็ อันนี้เว้าตามประสบการณ์ที่เจ้าของพ้อมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ยกเรื่องคนอื่นมาเว้าเลยจ้า อันนี้เรื่องคนรอบตัว เรื่องแม่ข้อยแหน่ เรื่องพ่อใหญ่อ้วนแหน่ คุณสาข้อยแหน่ ข้อยก็สิมาเว้าสลับสู่หมู่เจ้าฟัง เดี๋ยวก็สิมี EP 1 EP 2 ไปเรื่อยๆนะ ว่าอาการมันมีอิหยังจั่งใดแหน่ อันนี้ก็ยาวแล้ว โดนแล้ว เดี๋ยวสิมาต่อคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ อำลาพาจาก อำลาพาจาก ไปแล้วเด้อบาดนี้ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้า คันหาอยากรู้ก็จั่งมาเบิ่งกันต่อ อยู่ดีมีแฮงก็อยู่แดงมีฮี รักษาตัวปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิด-19 พี่น้องเอ้ย กินอาหารก็กินที่มีประโยชน์ ที่มันมีอิหยังต่อเฮาเจ้าของล่ะ เกิดอันแนวบ่มีประโยชน์ก็อย่าสิไปถมใส่เจ้าของหลายพี่น้อง มันถมไปคือถมสร้างนี่เด้ นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อใน EP หน้าค่ะ